สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้เฉลยข้อสอบคณิตศาสตร์ เข้าโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สอบเมื่อวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ คำถามข้อที่ หก ค่าของนะทั้งหมดนี้ในวงเล็บยกกำลังหกนะ a คูณนะ square root b กำลังลบหนึ่ง ส่วน รูทที่สามของ a คูณ b หารด้วย นะ square root b คูณ a กำลังลบสาม หารด้วย รูทที่สามของ a กำลังลบหกคูณ b กำลังห้า มีค่าตรงกับข้อใด ตัวเลือกหนึ่ง a กำลังสอง ตัวเลือกสอง a กำลังหก ตัวเลือกสาม a กำลังสอง b กำลังหนึ่ง ตัวเลือกสี่ a คูณ b กำลังสอง คำถามข้อนี้นะในคลิปนี้แนะนำวิธีทำสองวิธี นะฉุยฉายแล้วก็เสี่ยวฮื่อยี นะวิธีที่หนึ่งฉุยฉายคัดลายมือไปเรื่อยๆนะ หาร กับเศษเป็นส่วน นะ a กำลังหนึ่ง b กำลังลบหนึ่งส่วนสอง นะ a กำลังลบหกส่วนสาม b กำลังห้าส่วนสามคัดลายมือไปเรื่อยๆนะ a กำลังหนึ่งส่วนสาม b กำลังหนึ่งส่วนสาม b กำลังหนึ่งส่วนสอง a ยกกำลังลบสามส่วนสอง a ยกกำลังนะหนึ่ง ลบสองอันนี้ขึ้นมาข้างบนก็เป็นลบหนึ่งส่วนสามตัวนี้ขึ้นไปด้านบนก็เป็นบวกสามส่วนสอง b นะ ยกกำลังลบหนึ่งส่วนสองเนี่ยบวกห้าส่วนสามอันนี้ขึ้นมาด้านบนก็เป็นลบหนึ่งส่วนสามตัวนี้ขึ้นไปด้านบนก็เป็นลบหนึ่งส่วนสอง คัดลายมือคิดเลขแล้วได้หนึ่งส่วนหกตัวนี้ได้หนึ่งส่วนสาม กำลังหกลงมาคูณได้ a คูณ b กำลังสอง ตอบตัวเลือกสี่ มันฉุยฉายคัดลายมือนะ ไปดูวิธีคิดแบบเซียวฮื่อยีบ้าง นะเสียฮือยีจอมขี้เกียจคิด B ไม่คิด A นะก็ลอกฉุยฉายมาเลยแต่เอายังลบไม่ตัว A ไม่เอาอะนะทิ้งไปแล้วแต่ตัว B คำนวณแบบเดียวกันเลย ได้ B กำลังสอง เสียฮือยีเป็นพระเอกโชคดีนะมีผู้กำกับข้อสอบช่วย นะเห็นไหม B กำลังสองมันตัดทิ้งได้สามตัวเลือก นั้นเสียฮือยีก็ได้คะแนนเต็มเท่ากับฉุยฉายนะสนใจนะวิธีคิดแบบฉุยฉายวิธีคิดแบบเสียฮือยี นะข้อสอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะบันทึกไว้ให้ดูเป็น playlist นะ ติดตามได้ นะไปดูได้ใน playlist ชุดนั้นเลยนะพบกันใหม่ข้อต่อไป สวัสดีครับ